และการโจมตีของญี่ปุ่นในครั้งนี้ใช้รหัสชื่อว่าปฏิบัติการ เอ ไอ อันนำไปสู่การประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองของสหรัฐอเมริกาในเวลาต่อมา เป้าหมายหลักของการบุกถล่มฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ของญี่ปุ่นเป็นการปฏิบัติการป้องกันเพื่อไม่ให้กองเรือแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงการปฏิบัติการทางทหารของญี่ปุ่นที่กำลังจะวางแผนยึดหมู่เกาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปฏิบัติการของญี่ปุ่นเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปด นาทีตามเวลาฮาวาย ในขณะที่อเมริกาไม่มีโอกาสได้รู้ล่วงหน้าเลยแม้แต่น้อย โดยการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าใกล้กับอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ให้ได้มากที่สุด แล้วนำเครื่องบินบรรทุกระเบิดบินขึ้นในระดับต่ำเพื่อหลบหลีกคลื่นเรดาร์ ในขณะที่อเมริกามีการตรวจพบเครื่องบินราวๆ สี่ร้อย ลำ ซึ่งกำลังมุ่งหน้าเข้ามายังอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ แต่พวกเขาก็เข้าใจผิดว่าเป็นเครื่องบิน บี สิบเจ็ด ของตน